วิธีการก็คือเอียงคอให้คนไข้เอียงคออยู่ในด้านเราจะนวดข้างขวาให้เอียงคอไปด้านซ้ายเทคนิคก็คือต้องยืดกล้ามเนื้อก่อนทุกครั้ง นะถ้าเรากดในท่าหย่อนจะไม่ได้อะไรเห็นไหม ถ้าเรากดในท่านี้ได้อะไรไหม เห็นไหม เห็นไหมมันไม่โดนเท่าไหร่ใช่ไหมมันหยุ่น แต่ถ้าเรายืดปั๊บเส้นที่มีปัญหาจะตึงขึ้นมานะพอตึงขึ้นมาปั๊บดูนะ อาจารย์กดลงไปเบาๆ เห็นไหมตึงไหม
ตึงค่ะ
เหมือนใช้แรงเยอะเลยใช่ไหม
ค่ะ
ทั้งที่ใช้แรงนิดเดียว เห็นไหมนั้นเทคนิคก็คือต้อง stretching กล้ามเนื้อก่อนทุกครั้ง นะถ้าแก้กล้ามเนื้อ คลายปล่อยเบาๆเองไม่ต้องใช้แรงเยอะ แรงเก็บไว้กินขนมดีกว่า นะฮะ <laughs> นะนี่ ตึงไหม
ตึง
เห็นไหมไล่ลงมาสัก 3-4 จุด นะฮะมันจะอยู่แถวนี้กล้ามเนื้อ เราล็อกไว้เพื่อให้คอถูก stretching แล้วยืดกด ตึงถึงไหนครับ
ศีรษะ
ไปวิ่งไปศีรษะเลยเห็นไหมครับ เห็นไหม พอปล่อยแล้วก็จะโล่ง เห็นไหมพอกดครั้งที่2ที่3เส้นจะหย่อนองศาจะได้ไปมากขึ้นองศาคอก็จะเอียงไปมากขึ้นเราก็ปรับองศาคอไปด้วย ตึงกดตึงไหม
ตึงค่ะ
ถึงไหนครับ
ถึงศีรษะค่ะ
เห็นไหมถึงศีรษะเลย เห็นไหมอาจารย์ไม่ได้ใช้แรงมาก ผ่อน กดค้างไว้แล้วก็ผ่อนแค่นั้นเอง นะครับดูใหม่ยืดให้ตึง แล้วก็กด ลงไป ถึงไหนครับ
ศีรษะค่ะ
เยอะไหมปวดเยอะไหม ระดับไหน ปานกลางหรือมาก
ปานกลาง
ปานกลางนะเอาปานกลาง โอเค เห็นไหม อีกทีหนึ่งพอไปได้เยอะเราก็เพิ่มองศาไปเรื่อยช่วงแรกเราจะเห็นว่าเราแค่นี้ก็ตึงแล้ว พอดีขึ้นเราก็ขยับไปถูกไหมให้ตึงมากขึ้นแล้วเราค่อยกดเส้นจะคลาย เส้นจะคลายมากขึ้นแล้วก็องศา ตบยุง ถึงไหม
ตึงค่ะ
เห็นไหม คลาย อย่าให้คนท้อยทรมานมากนะครับ ปล่อยให้พอเหมาะให้เขาเจ็บเราดูสังเกตสีหน้าตาด้วยถ้าเจ็บมากต้องบอก เจ็บมากเราก็ผ่อนแรงอย่าไปฝืนมาก นะครับ1หมอก็ไม่ต้องใช้แรงมาก2คนไข้ก็ไม่ต้อง ทนเจ็บมากก็จะไม่ระบมแต่จะได้ผลของการรักษานะ โอเค โค้ดมาตรงนี้ก็ได้ นะฮะก็ไล่ไปตรงนี้ก็ประมาณไล่ไปสัก 2-3 เส้นพอเรากดแล้วตึงๆนี่แหละใช่นี่คือตึงนี่เห็นไหม กดลงไปลึกๆนะครับอาจารย์จะกดตึงลงไปขณะที่มือด้านบนเนี่ยเราก็ ดึงค้างไว้ เพื่อให้ยืดกล้ามเนื้อคอบ่ากล้ามเนื้อบ่าให้ตึง แล้วก็คลายผ่อนทั้งสองมือ พักมั่งก็ได้ให้เขากลับมาอยู่ท่าเดิม นะครับพักมั่ง ลองยืดไปใหม่พอเรายืดไปใหม่ก็เหมือนกันตึงไหม ตึงเยอะไหม ไปได้เยอะ
ตึงน้อยลงค่ะ
น้อยลงแล้วนะเราก็สามารถลงไปได้อีก นะลงไปได้ลึกได้อีก พอเส้นที่มันหย่อนแล้วเราต้องลึกลงให้ลึกขึ้น ถ้าเป็นมากๆลงนิดเดียวก็ไปแล้วนะครับเอาแค่ ความรู้สึกนิดเดียวคลาย นะคนไข้ก็จะได้รับความรู้สึก เป็นความสุขที่คุณสัมผัสได้ <laughs> นะอันนี้ เห็นไหมนิ่มตัวแล้ว นี่ก็จะมีทางด้านหลังอาจารย์ขยับมือทางด้านหลังนิดนึงกดเข้าไป อันนี้จะได้กลุ่มของ upper trapezius ที่อยู่ทางด้าน บ่าของเรานะครับนวดในท่านอนได้ในท่านอนหงายได้ดีเพราะเส้นเราสามารถยืดได้ นะฮะ อันนี้ก็จะมาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ แรกๆเลยสมมุติเราจะนวด upper trapezius ข้างนี้ในท่านอนหงาย อาจารย์ก็ดึงเนี่ยคอยัง ดูที่ไปตึงยัง ตึงยังตรงนี้
ยังค่ะ
โอเค ตัวต้องไม่บิด ฮะตึงไหม ตึงแล้วพอตึงแล้วเราก็
ตึงแล้ว
กดไปตรงบริเวณกล้ามเนื้อบ่านะครับในท่านี้มือขวาก็ดันคอค้างไว้ ตึงไหม
ตึงค่ะ
คลาย กดจุดที่2ขยับไปหารอย ตึง คลาย จะกดย้ำสัก 2-3 รอบก่อนก็ได้ไม่เป็นไร คลาย อาจจะใช้เทคนิคกดอะไรก็ได้ ขอให้เราสังเกตอาการความตึงขณะที่เรากดแรงตึงที่มือเราเป็นไงมันมีแรงต้านที่มือเราเยอะไหม นะเราสังเกต feeling จากปลายนิ้วของเราด้วย นะครับถ้า feeling ดูก้อน ตึงไหม
ตึงค่ะ
จะตึงแข็ง เห็นไหมมันมีตึงแข็งอยู่ ไม่มี คือกดเป็นระยะระยะแล้วให้คนไข้พักบ้างนะเพราะช่วงกดบางทีอาจจะเจ็บทรมานและทำให้การที่คนไข้เจ็บมากเกินไปจะทำให้กล้ามเนื้อเกร็งตัวมากขึ้น แต่ถ้ากดเบาเกินไปคนไข้ไม่ได้ผลเพราะฉะนั้น หมอที่ดีต้องหาจุดพอดีให้ก็จุดพอดีให้ได้นั่นก็คือสังเกตถามอาการให้เขาเจ็บในระดับพอเหมาะ ห้ามเจ็บเกินถ้าเราแบ่งระดับความเจ็บปวดจาก0เนี่ยไม่ปวดเลย10เป็นปวดมากที่สุดก็ให้อยู่ระดับประมาณ5 4 5นะ6ไม่เกินนี้นะครับถ้ามากเกินไป7 8 9คนไข้อาจจะระบมได้การรักษาเราอาจจะไม่ได้ผล นะครับคือเสียแรงเปล่านะฮะตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญด้วยเราอาจจะเช็คอีกรอบนึง นะครับโดยการดันหัวไปด้านข้าง นะครับแล้วก็กดลงไป เช็คดูตรงนี้บ่านี่ก็นิ่มลงแล้ว นะขณะที่เรากดเราก็รู้แล้วขนาดยืดไปสุดแล้วบ่านิ่มแล้วไม่ตึงแล้ว ไม่ตึงมากเหมือนที่แรก แล้วก็กดลงไป ตึงไหม ตึง ไม่ค่อยขึ้นหัวเท่าไหร่นะข้างนี้
ค่ะ
ไม่เหมือนข้างนู้นใช่ไหม
ค่ะ
ขนาดขวาเราเจ็บมากกว่า โอเค แต่นี้อาจารย์จะให้ลองลุกนั่งแล้วก็ ประเมินดูใหม่เทสดูใหม่ ลองเอียงคอดูใหม่ค่ะ หันคอความตึงเป็นไงอย่าบิดตัว หันไป ตึงไหม
ไม่
ไม่ค่อยตึงแล้วนะเบาแล้วเดี๋ยวข้างนี้
ไม่ค่อยตึงแล้ว
เอียงคอ เอียงเอียงอย่างนี้ แล้วเอียงนี้ให้มันหัน เอียงตึงไหม
ไม่ค่อยตึงนะคะอาจารย์
เอียงมาข้างนี้
ไม่ค่อยตึงแล้วค่ะ
โอเค เห็นไหมจากความรู้สึก เราจับตรงนี้ก็นุ่มลง นี่คือการนวดที่ไม่ได้ใช้แรงเลย เห็นไหมพอเหมาะเรา stretching ก่อนทุกครั้งแล้วเส้นมันจะหย่อนเอง นะไม่ใช่ยิ่งนวดแรงยิ่งเกร็งนะครับ อันนี้จันเราแก้ส่วนนี้ในท่านี้ท่ากล้ามเนื้อทราพีเซียสตรงนี้เราสามารถนวดในท่าตะแคงได้อีกท่าหนึ่ง นอนตะแคง เราอาจจะคลายเพิ่ม ตะแคงข้างนู้น นะครับถ้านอนตะแคง เวลานอนตะแคงก็ให้ก้มหน้ามาเล็กน้อย นะครับก้มหน้าไปด้านหน้าเล็กน้อยให้คอเนี่ยให้อยู่ในท่าก้ม เพราะกล้ามเนื้อกลุ่มนี้จะอยู่ทางด้านหลัง ทำหน้าที่ดึงคองั้นเวลาที่เราจะยืดเขาเนี่ยเราต้องก้มศีรษะเล็กน้อย นะครับศีรษะเล็กน้อยวิธีกดนะฮะมือข้างหนึ่งเนี่ยดันไหล่ลงเพื่อจะยืดกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับถ้าคนเป็นมากเราก็ใช้อุ้งมือกดก็ได้ เรานะมันทำให้เนี่ยใช้อุ้งมือกดอาจารย์จะเอามือดันหัวไว้ อันนี้มือนี้กดลงไม่ต้องแรงมากนะครับ ส่วนนี้ดันไปที่กล้ามเนื้อบ่าตึงไหมครับ ตึงแล้วปล่อย กดคลายกดคลายสักพักหนึ่งเส้นก็จะคลายตัวแล้ว เห็นไหม นะแล้วขยับมือเล็กน้อยก็ได้นะครับเพราะกล้ามเนื้อบ่าเป็นกล้ามเนื้อที่กว้าง นะครับอาจารย์กดตรงนี้ไว้ตรงนี้ล็อกกดไว้นะครับในข้างนี้ นะจะตึงถ้าปล่อยอย่างนี้มันจะหย่อน ถ้าเรากดไว้จะตึงขึ้นเห็นไหม นะเป็นหลักทางฟิสิกส์นะฮะทาง คลาย ให้เขาพัก ถ้ากดนานก็เจ็บมากมันจะทำให้เกิดความเครียดได้นะครับ ตึงไหม
ตึงค่ะ
เริ่มไหม
แล้วก็
ทนได้ไหมนี่บางทีเรากดสุดแล้วเพราะเส้นเขาเริ่มคลายแล้ว พอเรากดมากแล้วก็ยังไม่ตึงมากถ้าบางคนเป็นเยอะๆเนี่ยโดนเงี้ยร้องแล้ว จืดขึ้นหัวเลยนะครับเห็นไหม กดแช่ไว้หน่อยนะการกดก็คือ ถ้ายิ่งเราต้องเน้นรักษาเนี่ยกดแช่ไว้ประมาณสัก10-30 วินาที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15ก่อนกัน คลาย เห็นไหมเราก็มีเทคนิคตั้งแต่เทคนิคการกดเร็วกดช้ากดแช่นะครับทำให้เราการกดแช่นานๆปล่อยเรียกว่าคาบใหญ่นี่ก็จะให้ผลที่การรักษาที่ดีโรคเรื้อรังควรใช้เทคนิคนี้ แต่ถ้าเป็นโรคที่เพิ่งเป็นมานะจะไปกดนานนานแล้วแรงเกินไปไม่ได้ต้องใช้เทคนิคที่รวดเร็วแล้วเบา นะครับจะไปกดแช่นานเนี้ยไม่ได้เวลาก็ชาบสั้นๆอันนี้หย่อนละไม่ค่อยไปไม่ค่อยตึงละ เห็นไหมหรือเราอาจจะใช้มือก็ได้ครับเห็นไหมใช้นิ้วซ้อนกันแล้วกดเข้าไป กดคลายเข้าไปเนี่ย แต่นิ้วจะเจ็บแหลมหน่อยนะครับถ้าอุ้งมือนะคนไข้จะไม่ทรมานมาก โอเค ตะแคงอีกข้างนึงครับ เดี๋ยวเราก็จะไล่ไปทีละกล้ามเนื้อตะแคงลง ตะแคงนะครับ ก้มคอเล็กน้อยนะฮะโอเค ก้มคอไปเปิดดึงบ่าให้ตึงกดบ่าให้ตึงก่อน นะล็อกศีรษะมือด้านนี้ล็อกศีรษะไว้ไม่ให้ดึงกลับนะครับแล้วก็ใช้อุ้งมือสันมือเนี่ยกดไปที่กล้ามเนื้อ บ่านะครับ ใช้แล้วตัวเราโยกลงไปนะครับแขนตึง ตึงไหม คลาย แล้วก็ขยับมาเล็กน้อยเป็นจุดนะไล่ให้ทั่วบ่า นี่แล้วก็ยืดตึงยืดไปด้วยกดไปด้วยนะครับ เห็นไหมวัตถุประสงค์เราต้อง stretching กล้ามเนื้อก่อน เพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อนั้นตึงตัวแล้วเราก็ กดในท่าที่กล้ามเนื้อตึง เส้นจะหย่อนหรือกล้ามเนื้อจะหย่อนได้ไวนะครับจะคลายตัวได้ไว หรืออาจจะกดนาน เพื่อให้ต้องการเลือดเยอะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14คลาย เห็นไหมโอเคนอนหงายครับ นะใช้ได้2เทคนิคนอนหงายกับนอนตะแคงเราสามารถกดกล้ามเนื้อบ่า นะครับกดกล้ามเนื้อบ่าได้แล้วจะคลายตัว ลองลุกนั่งอีกทีนึง เราจะให้เปรียบเทียบเป็นช็อตๆว่าเราถ้าเราแก้คลายกล้ามเนื้อตรงนี้แล้วเป็นไงหันคอก้มคอเงยคอดูเช็คดูได้เลย ตอนแรกก้มจะตึงจำได้ไหมตอนนี้เป็นไง
ไม่ตึงแล้วค่ะอาจารย์
ไม่ตึงแล้วเห็นไหมทีแรกเมื่อกี้ตึงมากเลยตึงเงยคอครับ เงยคอเงยคอไม่ค่อยมีปัญหา เห็นไหม เจ็บอะไรไหมไม่ตึงโอเคหันซ้ายให้สุดหันขวาให้สุด ตึงไหม
ไม่ตึงแล้วค่ะ
ยังไม่ตึงหันขวาครับ หันซ้ายโอเค ตึงไหม
ไม่ตึงแล้วค่ะ
เอียงคอ เห็นไหม เอียง เป็นไง
นิดเดียว
มียังตึงอีกก็ยังมีอยู่นิดนึงแต่ก็ถือว่า
นิด แต่ก็ไปได้
ดีขึ้นเยอะเห็นไหมคลายขึ้น
ดีขึ้น
เห็นไหมว่าเราไม่ได้ ใช้ความรุนแรงกับคนไข้เลยไม่ใช่โอ้เอาเป็นเอาตาย จุด อันนี้เป็นเรื่อง